เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียฟาร์ม Studio นะครับอ่ะมากันในตัวละครที่ชื่อว่าเฮียบMaster นะครับหลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปเก็บเลเวลไปนานนะครับ เก็บเลเวลทิ้งท้ายไว้ตอนนั้นก็130นะครับอันนี้ก็จะเป็น part ที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ไม่ได้เก็บเวลนานเอา part ที่11นะครับคุณผู้ชมนะครับเป็น part ที่11แล้ววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปเก็บเลเวลต่อนะครับจาก130นะครับขึ้น150แต่ก่อนไปเก็บเลเวลนะครับก็คือผมเนี่ยไปทำ quest หมวยนะครับก็คือ quest หมวยนอกเรียนอะไรเงี้ยในโรงเรียนนอกเรียนนะครับผมไปทำมาจนหมดแล้วอ่ะแล้วผมก็จะได้ skill มาใช้ประมาณนี้นะครับเวล130นี่ผมดู นะครับเนี่ยผมขั้นสุดยอดได้ตั้งหลายอย่างเลยไหมครับแล้วก็มีแต้มเหลืออีก5นี่คือต้องใช้เลเวลละ131นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บเวลกันต่อ แต่ก่อนจะเก็บเวลนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่า มีงบนิดหน่อยนะครับก็หาซื้อชุดแบบผมก็ได้ครับนี่ ก่อนนะฮะ ชุดนะฮะก็จะเป็นชุดเวล110นะครับแต่มี rate นะครับ rate บวกป้องกันนะครับก็จะเอามา บวก4นะครับทั้งตัวเลยนะฮะนี่ฮะ rate 18 rate 5ครับนี่ฮะให้เราดูพลังป้องกันด้านบนนะครับ23บวก8นะครับให้เอาพลังป้องกันหน้าเนี่ย23เนี่ย ให้มันมากๆนะครับพลังป้องกันข้างบนตรงนี้นะครับ เป็นชุดอะไรก็ได้ครับที่เราใส่ได้นะแต่ขอให้พลังป้องกันตรงเนี้ยเยอะๆเนี่ยไปฮะ8ครับ อ่ะแต่สำหรับใครที่แบบว่าไม่มีงบนะครับก็ใส่ชุด request 114บวก4ทั้งเซตไปก่อนก็ได้ครับอันนี้ แต่นี้ผมมีทุนผมก็เลยอยากจะทำเลย อ่ะแล้วต่อไปครับก็เป็นอาวุธนะครับก็หาอาวุธที่มันมา ใช้เนี่ยอะไรก็ได้ครับบวก5บวก6นะครับก็เอามาใช้แต่นี้ผมไปได้อาวุธบอสมา ไปล่าบอสแล้วได้มาครับผมก็เลยเอามาใส่ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญมากครับก็คือแหวนนะครับแหวนบวก6อันนี้นะครับเราให้เราเดินหาซื้อในตลาดเนี่ยนะครับมันจะราคาอยู่ประมาณ 400,000 ถึง 600,000 บาทนะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับถ้าเดินเจอราคาถูกๆก็ โชคดีไปครับอ่ะประมาณนี้นะครับแหวนนะบวกป้องกันนะครับแหวนบวก6ให้ซื้อมา1วงนะครับอ่ะแนะนำให้ซื้อมาก่อน1วงแล้วเดี๋ยวตอนเราเลเวล140นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจแบบเนี้ยเอาแหวนแบบเนี้ยอีกวงหนึ่งมาใส่ตรงนี้ครับอ่ะ โอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปทำภารกิจเข้าคุกกันเลยดีกว่าครับไป
โอเคครับให้เรานะครับมาที่ศูนย์การค้านะครับมาแถวๆบริเวณสถานีตำรวจครับจากนั้นนะครับให้เราวิ่งขึ้นไปข้างบนตรงนี้ครับนี่ฮะทางไปเอก คุกเอกชนนะครับไปวิ่งไปครับ โอเคครับพอเรามาถึงนะครับเราก็กดคุยกับชายไม่ทราบชื่อครับกดคุยไปครับ รับภารกิจไป พอรับภารกิจเสร็จปุ๊บนะครับดูซิว่าเขาให้เราไปทำอะไรฮะ ให้เราไปกลับไปพบตำรวจนะครับ ก็จะขึ้นรถบัสไปครับ ตรงนี้มีรถบัสด้วยคุณผู้ชม ที่ผมวิ่งมาทำไม <laughs> โอเคครับขึ้นไป นี่ครับมาคุยกับตำรวจครับส่งภารกิจไปครับ ไปให้หมดเลยครับ quest ที่ตำรวจนะฮะ quest อะไรก็รับไปก่อนครับ เราค่อยมากลับไล่ทำทีหลังฮะ โอเคครับหมดละ จากนั้นนะครับให้เรากลับไป ทางผู้เอกชนนะครับ ให้เรากลับมาคุยกับชายไม่ทราบชื่ออีกครั้งครับกดคุยไปครับ รับภารกิจไปให้หมดครับ ครับกดดูขึ้นมาครับ เขาให้เรานะครับวิ่งผ่านเข้าไปในอุโมงค์ครับนี่หน้าเรากดเข้าไปครับ แล้วก็วิ่งไปถึงสุดทางเลยครับ ไป โอเคครับเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับเราสามารถเข้าคุกเอกชนได้แล้วครับนี่เข้ามาครับผู้ชม ไปได้เวลาหาปาร์ตี้เก็บเลเวลนะครับวันนี้เป็นวันที่13นะครับเดือน5นะครับเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเลเวลกันสัก ประมาณ10ชั่วโมงนะครับหรือไม่ถึงนะประมาณ6ชั่วโมงแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปครับ มีภารกิจอะไรก็รับไปก่อนครับ จะมีปาร์ตี้นะครับเก็บเลเวลที่เอกชน1นะครับก็จะมีอยู่แถวนี้ครับก็เดินหาได้ครับรอบๆตรงนี้ครับ เนี่ยจะมีปาร์ตี้อยู่แถวนี้ก็มีนะครับบางทีแล้วก็ทางนี้ครับแล้วก็ตรงกลาง ผมจะขึ้นรถคันนี้ไปครับนี่ รถจิ๋วครับมันจะมาโผล่ข้างบนตรงนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวจะวิ่งหาดูครับว่ามีคนเวลกันหรือเปล่า
นี่ครับผมผู้ชมนะครับคุก1นะครับเอกชนนะครับน่าจะไม่มีคนเวลนะครับเราจะลองไปคุก2ครับ โอเคคุณผู้ชมครับได้ปาร์ตี้แล้วครับนี่ฮะตกมากโอเคได้ โอเคครับผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดสร้อยคูณนะครับแต่สร้อยคูณผมเนี่ยเป็นกล่องชดเชยนะครับซึ่งเป็นคูณ6นะครับจริงๆนะ10ชั่วโมงผมใช้เลยแล้วกัน เราก็ลากมอนมาครับเนี่ยมาช่วยกันปิดตรงกองที่เพื่อนอยู่ เปิดเอฟเฟกต์ด้วย นะผมสบายเลยครับมอนตีผมที20 30 40รับพระด้วยฮะ คนจำผมได้แล้วครับ <laughs> คนดูช่องเราอะจำเราได้ครับไปเก็บเวลต่อครับ โอ้โหแม่ถึงไหมครับผู้ชมฮะดาบปิ้นผมครับนี่ กดสบายๆครับลากมาครับทีมชนเลย โอเคครับถ้า buff เต็มๆนะครับป้องกันอยู่ประมาณ400นะครับ ลากต่อครับ
นี่ครับผู้ชมครับเราก็เก็บเวลไปอยู่ไงครับนี่ฮะโบแดงกับกล่องคูณนะครับเห็นไหมฮะโบแดงกับกล่องคูณ XP ครับ เพิ่มขึ้นโคตรไวครับผู้ชม บวกกับสร้อยคูณ6อีกด้วยฮะนี่เป็นไงน่าจะได้เวลนะครับกล่องนี้ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเลเวล137เลยครับ เดี๋ยวเราจะอัพ skill หน่อยฮะ กดอัพไปเลยครับ นี่ครับ แนะนำนะครับให้เราอัพ skill นะครับตั้งแต่107นะครับไล่ลงมาเลยครับทุกนี้เอาให้ขั้นสุดยอดก่อนนะครับเป็น skill ที่เราใช้ปิดมอนครับอัพไปเลย นี่ครับ ยังอัพไม่ได้ครับเลเวลต่อไป139 skill buff วิ่งนะครับอันนี้ก็อัพขั้นสุดยอดไปเลยครับยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับเลเวล140แล้วคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะรอหมดโบแดงนะครับเดี๋ยวจะไปทำภารกิจนะครับเอาแหวนบวก6แบบนี้กันนะครับเนี่ยจะพาไปทำครับคุณผู้ชม ไปตอนนี้เก็บเวลก่อนนะครับหลังจากที่เรานะครับเก็บเลเวลได้เลเวล140นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจนะครับเอาแหวนอันนี้นะครับแหวนบวก6อันนี้นะครับให้เรามาที่ศูนย์การค้าคุณผู้ชมนี่ เราก็วิ่งไปทางเขตวินาศภัยครับวิ่งมาเลยครับ มาถึงนะครับผู้ชมนะครับให้เรามาคุยกับพยาบาลตรงนี้ครับกดรับภารกิจของพยาบาลครับอันนี้ครับนี่ฮะเป็นแหวนนี้เลยครับเนี่ยกดรับภารกิจไปครับ ต้องเลเวล140ก่อนนะครับถึงจะเข้ามาในแผนที่นี้ได้นะครับเพราะว่าเงื่อนไขก็คือต้องเลเวล140ถึงจะผ่านเข้ามาในเขตวินาศได้ถึงจะมาทำ quest กันได้ จากนั้นนะครับให้เรากดตัว T ขึ้นมาคุณผู้ชมครับ เขาจะให้เราไปตีหมานะครับเป็นหมาอยู่ตรงบริเวณกลางๆตรงนี้ครับนี่ฮะตรงบริเวณนี้ครับจะมีหมาอยู่เราก็วิ่งไปตีครับแต่ก่อนไปก็ save จุดไว้นะครับไปครับวิ่งไป นี่ครับผมมันเป็นหมาตัวนี้นะครับเนี่ยแต่ตรงนี้มันตัวปืนเยอะเดี๋ยวผมจะลากไปไกลๆหน่อยครับเราทำการตีไปเรื่อยครับจนกว่ามันจะได้ภารกิจนะครับก็คือหากุญแจของมันนะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมนะครับจากนั้นนะครับให้เรากดบัตรสีส้มนะครับที่เรา save ไว้นะครับไปส่งภารกิจครับ เราก็ทำการส่งภารกิจกับพยาบาลไปเลยครับกดคุยไปครับ เรียบร้อยครับผมนี่ฮะได้แหวนมาอีกวงนะครับบวก6นะครับ สำคัญมากนะครับแหวนนี้นะครับเอาไว้ใส่เก็บเลเวลนะครับมาดูที่ว่าตอนเรายังไม่ใส่นะครับพลังป้องกันแล้วเท่าไหร่ นี่ฮะ buff นะครับ buff เต็มก่อน นะครับแล้วผมใส่แหวนเพิ่มนะครับจาก343นะครับกดใส่เข้าไปปุ๊บ เป็น369นะครับโอ้โหเยอะใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะบวกขึ้นมาตั้งเยอะคุณผู้ชม โอเคครับพร้อมมาเราก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บเวลกันต่อครับคุณผู้ชมไป เอาคุณผู้ชมครับเลเวล145แล้วคุณผู้ชมนะครับเหลืออีก5เลเวลครับผมว่าวันนี้น่าจะไม่ถึงนะครับเดี๋ยวสร้อยคูณผมจะหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเก็บเวลต่อครับ นี่ครับเหลืออีก18เหลืออีก6นาทีครับไปเวลจนหมดนะครับวันนี้ ลุย เรียบร้อยครับคุณผู้ชมนะครับเลเวล148แล้วคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยว เราก็ต้องเก็บเลเวลกันต่อนะครับอีก2เลเวลเองครับคุณผู้ชมนะครับ150นะฮะไม่รู้ว่าวันนี้จะถึงหรือเปล่าครับ เอาละครับอีกไม่กี่เปอร์ครับจะอัพเลเวล149เรียบร้อยครับผมเลเวล149นะครับ โอ้ ผมสังเกตที่ EXP ด้านซ้ายตรงนี้ครับ เมื่อกี้นะครับที่เราดูนะครับมันคือ21ล้านใช่ไหมครับพออัพขึ้นไปเนี่ย149ถึง150เนี่ยใช้ทั้ง43ล้านนะครับมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวแล้วผู้ชมครับหลังจากที่เราเก็บเลเวลเนี่ยถึง149แล้วผมจะพักการเก็บเวลแป๊บหนึ่งนะครับผมจะมาทำ quest skill นะครับ เป็น quest skill ลูกแก้วนะครับ เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ดูเท่าไหร่นะผมดูก่อน เนี่ยนะครับ141ดู14ครับอ่ะให้เรามาหาตำรวจหน้าคุกครับคือเนี่ยมา ภารกิจลูกแก้วที่14เนี่ยครับเขาจะให้เรานะครับไปตีเจ้าตัวนี้ครับตัวเสื้อสีขาวนี่ครับ ตีขี้โมโหนะครับเราก็ตีไปครับจนกว่าจะได้ของ quest เขานะฮะ เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับ พอตีจากตัวนี้เสร็จนะครับให้เราไปหาลูกปัดสี เขียวสีเขียว จากเจ้าตัวโจรเสื้อดำนะครับตรงไป แล้วผมเรียบร้อยครับ นั้นนะครับให้เราตีตัว robot ต่อครับนี่ฮะจากบอทนะครับ ถึงแล้วกดคุยส่งภารกิจไปครับที่ตำรวจครับ เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับเป็นลูกแก้วนะครับที่14นะครับนี่ฮะได้มาแล้วคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เก็บเลเวลมาจนถึงเลเวล149ได้94เปอร์นะครับอันนี้ผมมาเวลที่นี่แต่เลเวล149นะก็คือมาสร้างปาร์ตี้เนี่ยก็มาลากเวลอยู่ที่นี่นะครับมันจะ ขึ้นไวฝ่านะครับก็คือเขตวินาศภัยเนี่ยครับมาเก็บเวลได้ครับแค่ของถึงเนี่ยก็ช่วยๆกันตีช่วยกันลากไปครับนี่ฮะ ประมาณนี้ครับมันก็ไวฝ่าคุกนะครับเพราะว่าคุกตอนเนี้ยคนเริ่มเยอะครับคุณผู้ชมครับยิ่งตกดึกคือทีมจะ ถูกแย่งกันไปครับ ก็เลยหนีมาเวลที่ เขตวินาศครับมาทำตี้ฮะเดี๋ยวผมส่งรับคนก่อนครับ นี่ครับเราก็เก็บเวลกันต่อครับตอนนี้ฮะ เขตวินาศนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะมาตั้งตี้กันอยู่บริเวณนี้ครับถ้ามีคนเวลนะคุณผู้ชมนะครับก็ชวนหาพวกหาเพื่อนนะครับมาทำเก็บปาร์ตี้เก็บเลเวลได้นะครับมันก็ ที่เก็บเลเวลได้เร็วเลยครับถ้าเกิดมากันหลายๆคนช่วยๆกันลากนะครับ โซนนี้ครับ มาลากมอนเนี่ยฮะลากเจ้าตัวดาบตัวนี้ครับแล้วก็ตัวผู้หญิงเนี่ยฮะเราก็ลากไปครับ ว่ามอนมันจะวิ่งนะฮะมอนตีใกล้ครับเราก็เวลได้ฮะ หมักคนลากก็ลากไปครับคนตีก็ตีไป ได้เลเวลไวมากครับถ้าเรามี กล่อง XP นะครับบวกกับโบแดงของเรานะครับตอนนี้ สร้อยผมก็ใกล้จะหมดแล้วคุณผู้ชมนะฮะเหลืออีก ประมาณ40 นาทีนะครับอ่ะ ก่อน อีก 0.2 เปอร์เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับเลเวล150เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้โอ้โหเข้าเป้าครับคุณผู้ชมนะ ลงมาครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็เที่ยวเวลไปก่อนครับเก็บเวลช่วยปาร์ตี้ไปก่อน อ่ะหลังจากที่เราเก็บเลเวลได้150นะครับให้เรากลับมาที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ไปที่ตลาดปลอดภาษีครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวครับมาหานกฟินิกซ์ที่มัน ครับนี่นะ NPC แห่งความสำเร็จตัวนี้ครับคุณผู้ชมเงื่อนไขคือครับเราต้องเลเวล150ก่อนนะครับมันถึงจะมี quest ให้รับนะครับอ่ะเรา ครับเนี่ย เป็น quest ได้แต้ม skill 20 แต้มไม่น้อยนะคุณผู้ชมนะโคตรเยอะคุณผู้ชม อ่ะกดรับไปครับคุณผู้ชม quest นี้ครับทำไม่ยากคุณผู้ชมนี่ครับเขาให้เรามาตีเจ้าตัวนี้ครับ200ตัวเดี๋ยวผมจะทำการตีก่อนครับโอเค โอเคครับคุณผู้ชมนะครับครบ200ตัวนะครับเดี๋ยวเรากลับไปส่งเดิมครับไปวิ่งไปครับ เราก็กลับมาคุยกับ ที่แห่งความสำเร็จนะครับกดส่งภารกิจไปครับเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับ quest สำหรับมือใหม่นะ EP ที่เท่าไหร่วะ11นะคุณผู้ชมนะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ EP 12เนี่ยผมจะพาไปเก็บเลเวลที่โตเกียวแล้วครับแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้นะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ